ครับวันนี้ก็มีโอกาสได้พา ลูกชายนะครับมาเที่ยวที่ White Lake North Carolina ที่สหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้เขาก็กำลัง พายเรือเล่นน้ำนะครับ ส่วนคุณพ่อไม่กล้าลงนะครับคุณตัวน้ำ <laughs> นะครับซึ่งแต่ละที่ต่างๆก็มี แต่นี้มันจะเป็นเป็นเหมือนกับบ้านตากอากาศ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ
อ่อนอ่อนเรียงไกร พอสบาย มันมากับคุณยายอ่ะ จำไม่ได้หรอกว่าตอนนั้นน่ะโอ้ไปดูโอ้หลังตาไม่เราก็ มันไปขายบัวแล้วมันก็ไปร้องเพลงบัวบานอะไรอย่างเงี้ย
ครับนี่คือบรรยากาศรอบๆรอบๆบ้านที่พักนะครับซึ่งเป็นบ้านของพี่แปร ครับก็ได้มีโอกาสมาเที่ยว แล้วก็พัก ตรงนี้นะครับนี่เป็นเป็นเหมือนบ้านตากอากาศนะครับนี่ บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับโดยรอบๆแถวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกับบ้านพัก ตากอากาศนะครับ ก็จะมีเป็น นี่ครับ แต่ช่วงนี้แดดมันเริ่มลมตกแล้วนะตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะครับของวันอาทิตย์ นะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศจะไม่ นี่ตลาดมันจะออก มืดๆหน่อยนะครับณบริเวณแถวนี้นะครับสิ่งที่สวยงามอีกอย่างหนึ่งก็คือ นะครับต้น เขาเรียกอะไรนะผมผมจำชื่อไม่ได้นะครับมันจะเป็น ขึ้นเกาะตามต้นเยอะมากครับ สวยงามนะครับซึ่งคืนนี้ผมก็จะพักที่นี่คืนหนึ่งนะครับและจะกลับเวอร์จิเนียพรุ่งนี้ ครับนี่เป็นบ้าน บ้านพักของพี่แปรนะครับ พี่สาวจากเมืองขอนแก่นนะครับ เป็นอุบลรัตน์ นะครับแล้วก็จะมีโต๊ะให้นั่งชม โซฟาให้นั่ง แล้วก็ให้ชมวิวอย่างเงี้ยครับ ดูคลื่นกระทบฝั่ง ส่วนมากจะเป็นบ้านตากอากาศ นี่ นะครับที่นี่ที่ต้นที่ว่าจะเป็นเป็นรากนะครับ สวยมาก ตรงนี้เลย อันนี้คือแต่ละบ้านนะครับอันนี้เป็นของที่เขาทำเป็นยื่นมาแต่ละบ้าน แต่ละบ้านเพราะว่าในช่วงนี้เป็นวันหยุดจะมีคนมาเที่ยวเยอะนะครับดูจากฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็มาเที่ยวเยอะ อืม ส่วนฝั่งพี่น้องชาวคนไทยก็มีหลายคนที่มา ร่วมงานที่บ้านพี่แปรแล้วก็ ถือโอกาสมานั่ง เล่นตรงนี้ ครับส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นอีกบ้านหนึ่ง บรรยากาศโดยทั่วไป นะครับก็ถือว่า เย็นสบาย มันจะมีเรือคล้ายๆกับพัทยาเลยนะครับจะเรียกว่าพัทยาก็ได้ โอ้มองไกลสุดลูกตาไปนู่นนะครับ ถ้าตามประวัติเขาบอกว่าลูกอะไรอุกกาบาตตกลงมานะครับ ตกมาจากโลกแล้วทำให้มันเป็นทะเลได้ว่างั้นว่างั้นแหละประวัติ ต้องไปค้นดูอีกทีนะครับ White Lake นะครับ เที่ยวชมบรรยากาศนะครับเที่ยวชมบรรยากาศ อ่านี่พี่ กี้นะครับนะ วันนี้ต้อนรับอย่างอิ่มหนำสำราญเลย วันนี้พี่ชัดชัยศรีวิไลนะครับ ถ่ายบรรยากาศนะครับถ่ายบรรยากาศ ครับขอบคุณครับนี่เป็นถ่ายให้บรรยากาศได้เห็นแล้วมาดูครับว่าทะเลทรายมันทรายยังไงเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะ จบคลิปชุดนี้นะครับจะมาดูว่าทะเลทรายมันเป็นทรายจริงไหม ก็มาดูตรงนี้นะครับทำไมถึงว่าเรียกทรายขาวอันนี้มันเย็นแล้วนะครับมันมองไม่เห็นถ้าตอนกลางวันจะมองเห็นเลย นะฮะ ทะเลทรายนะ ครับขอบคุณครับที่จะชมนี่คือ White Lake North Carolina ประเทศสหรัฐอเมริกาสวัสดีครับ